สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube นะครับ
เอาทำไมดูมัน
ตอนนี้เรากำลังมาดักหมูป่ากันนะครับ
เอาเล็กลองมือหน่อย
ช่วงนี้ช่วงเทสกรงอยู่นะครับ
โอ้ตอนหน่อยบาท
มันอยู่ลึกมัน
เดี๋ยวบ่
เราต้องทดสอบกรงก่อนนะครับ
เออ
ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
ดุดที่รอ
ทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้เป็นคนวีหมดนะครับ มาวีเกษตรนะครับพี่น้อง
โอเคเลย
เพื่อนๆทุกคนต้องเข้าใจโลกสวยหลบไปนะครับ กรงดักนี่เป็นของซาจังนิมครับ เป็น เท่าแก่เราเองนะครับ
หามินเลยลมพัดลั่นนี่
ที่แกมาให้ลูกน้องมาดักได้นะครับ ช่วงนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง ฤดูล่าหมูป่านะครับ เกาหลีจะมีฤดูล่าหมูป่าทุกปีนะครับ เพื่อลดประชากรนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปติดแล้วหนึ่งตัวนะครับ
เกียร์มันมีกินนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะครับ วิธีดัก
สัมภาษณ์หมูป่าตัวนี้ หมูป่ากำลังหิวข้าวครับ หมูป่า เปิดกรงขึ้นมาถึง
ใช้มะเขือเทศนะครับในการดักกับหัวอาหารนะครับ
หมูป่า
ซาจังนิมแกให้มาดักทุกปีนะครับ
เอาหันไป
ไม่ต้องกลัวว่า พวกเราคนไทยจะมาทำผิดกฎหมายนะครับ
นี่
เพราะว่าบริเวณนี้ เป็นของเท่าแก่เกาหลีนะครับ แล้วแกก็ให้ มาดักได้นะครับ
ทำอะไรกินนี่ครับผมที่ออกมาตรงนี้นะ
คือเปลี่ยนเจ้าแล้วว่า
ทำกินมาตรงนี้เลย
หนากง
ไม่หนาน้ำไม่หนากูหนาตรงนั้นมาตรงนี้หนาตรงนั้น เนี่ย เดี๋ยวเล็กย้ายทำอะไรนี่ มันเข้าแผงไปที
มันดังมันก็สั่นหาดินมาคุมเลย เนาะ
ที่ป่ะ
คือตอนนี้ก็
หายังไงมาปลูกมัน หายังมาปลูกมัน
งาม
เอาหัวอาหาร เอาไว้ในกรงนะครับ เผื่อว่าหมูมันได้กลิ่นมันจะเข้าไปข้างในนะครับ
ยืนยังไม่แต่ง
นี่บักเขียงเขามาแต่ง
เงินเดียวเขียว
อันนี้มันก็ได้เขา
ซอยอย่าไปเอาบักเขียวห้องกันนอกรันมันไว้
เดี๋ยวผมจะพาดูกลไกดักใกล้ๆนะครับ
ห้องไม่เหยียบบลันเลย
บ่ลงบ่เหยียบ ตอนนี้นิ่งชุดนี้นะ
เห็นในตัวเหล็กไหมครับ เนี่ยกลไกนะ แล้วก็ เชือกมาใส่กับ
อันนี้ตัดเขามี
ลอกนะครับ แล้วก็โยงมาที่
มันหนึ่งว่ายังไง
เหล็กนะครับ เหล็กสองตัวดักใส่ขอบประตูนะครับ
ที่ทำไมล่ะ
พอหมูมาเข้า
กันกงลั่นมันมีสีนี่
พอหมูมันเข้ามาปุ๊บ
จังรัน
มันจะเหยียบ
มันหนึ่ง
ตัวนั้นนะครับ แล้วมันก็จะดีด สลิง ไอเหล็กสองเส้นก็จะดีดออกนะครับ ประตูมันก็จะไหลปิดลง
เอาอย่างมาปลุกอยู่
คือวิธีดักหมูป่านะครับ ดักหมูป่าในเกาหลี เขตที่ผมอยู่ มีทุกคนนะครับ เท่าแก่เกาหลีทำแบบนี้นะครับ
มัดมันเริ่มน้อยทางคิดแล้ว
แล้วก็ได้ เดือนหนึ่งจะเข้าอยู่ประมาณ 3-4 ตัวครับหมูป่าประมาณไซส์
เอาน้ำ
50 ถึง 100 โลนะครับ 100 กิโลนะครับ พอได้ปุ๊บเถ้าแก่เกาหลีก็จะ มาแกจะมาดูนะครับ มาดูแล้วก็เรียกลูกน้องมาเอานะครับ เขาก็จะเอาไป แจกกันนะครับ แจกคนเกาหลี แล้วก็ให้ ลูกน้องแบ่งลูกน้องกินด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูหนาว
เงิน200โล
กฎหมายในเกาหลีเขาให้ล่าหมูป่าได้นะครับ
มันมีได้แล้ว
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปถ่าย รอผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันเมื่อผลงานผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้อยติดลง เลือดแตกหมดแล้วตอนนั้น ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ ห้อยแมงไม้ ลุงบุญบ่อัดวิดีโอไปส่งให้เพิ่นซื้อ
มื้อนี้ก็หม้อเดือดเขานำ
โอ้ขานเดียวอ่ะขานถือกงแล้ว